ร่วมใจเสียสละการบินไทยเตรียมเขย่าพนักงานเหลือหมื่นคน บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เตรียมประกาศโครงสร้างใหม่เพื่อกำหนดใช้สำหรับการฟื้นฟูกิจการ โดยมีการปรับลดจำนวนพนักงานในองค์กรที่มีอยู่ในปัจจุบันราว 15,000 คน ซึ่งออกแพ็กเกจเออรี่รอบ 2 ชดเชยสูงสุด 400 วัน แถมเงินพิเศษอีก 4 เดือน มีผล 1 พฤษภาคมนี้ทันที แต่ยังไม่สามารถบอกได้ว่าต้องลดเหลือกี่คน เพราะจำเป็นต้องดูความสมัครใจของพนักงานด้วย และในขณะนี้จำนวนพนักงานที่สมัครใจเข้าร่วมโครงการร่วมใจจากองค์กร Mutual Separation Plan B ได้รับการยืนยันแล้ว 360 คน เพราะเป็นจำนวนที่ยื่นความจำนงมาตั้งแต่รอบก่อน ซึ่งการเปิดรับสมัคร MSPB ในครั้งนี้จะให้สิทธิพนักงานที่อยู่ในโครงการลาระยะยาว โดยยินยอมรับเงินเดือน 20%ทั้งนี้ในปัจจุบันมีพนักงานได้เข้าร่วมโครงการ LW20 จำนวน 2,699 คน ส่วนแผน C คาดว่าพนักงานจะเข้าร่วมโครงการนี้ แต่ต้องรอดูประกาศโครงสร้าง สิทธิประโยชน์และสวัสดิการใหม่ก่อนจะตัดสินใจ อย่างเป็นทางการในวันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้ อีกทั้งในปี 2564 ยังมีพนักงานจะเกษียณอายุอีกราว 550 คน ขอบคุณข้อมูลจาก Bangkok Biz News
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ